สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง TNK28 Channel นะครับ ครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Last Island of Survivor นะครับ ครับต่อจาก part ที่แล้วนะครับผมก็ได้ไปฟาร์มพวกอะไหล่เนี่ยแล้วตอนนี้อะไหล่ก็ได้300แล้วผมก็มาอัพโต๊ะช่างเป็นระดับกลางแล้วนะครับตอนนี้เราก็สามารถผลิตปืนลูกกระสุนปืนลูกซองได้แล้วนะฮะ โอเคเรียบร้อยแล้ว มาเดี๋ยวลองผลิตลูกกระสุนปืนลูกซองกัน แร่เตรียมไว้พร้อมเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมว่าจะเอาปืนลูกซองไปลองไล่ฟาร์มดูนะครับเผื่อว่ามีใครมาก็จะได้จัดการได้นะฮะว่ารู้สึกว่าปืนแก๊ปนี่จะไม่ไหวนะครับปืนลูกโม่เนี่ย อันนี้ผมก็ผลิตลูกกระสุนปืนลูกซองไว้เพียบเลยนะฮะ ดูซิว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็มีตู้เย็นด้วยนะที่ผมสร้างตู้เย็นโอเค เอาไว้ใส่ของได้นะครับ มีเก้าอี้ด้วย เก้าอี้ไม่เอานะเก็บไว้ ครับตอนนี้ผมก็วางกับดักปลาไว้แล้วนะครับแล้วก็เห็นว่ามีเพื่อนๆมาคอมเมนต์นะครับว่าขโมยปลาที่ผมดักไว้นะครับโอเคเดี๋ยวผมไปดูซิว่าปลาของผมนั้นจะติดเยอะไหมนะครับผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าปลาเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับเหมือนว่ามันคราฟได้ผมก็เลยคราฟแล้วก็ไปลองปล่อยดักดูนะฮะ นี่นะครับผมก็ดักไว้ข้างบ้านเลย โอเคใช้งานโอ้โหปลาเพียบเลยนะครับ โอเคเก็บหมดเลยนะฮะ อวนจับปลานะฮะ เดี๋ยวดูซิว่ามันสามารถเผาได้ไหมผมก็ไม่แน่ใจนะว่ามันเอาไปใช้ทำอะไรนะฮะ เดี๋ยวลองดูซิว่าเผาได้ไหมนะครับ เผื่อว่าจะทำเป็นอาหารนะฮะ โอเคเอ้าเผาไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเอาเก็บไว้ก่อนแล้วกัน เรามีตู้เย็นอยู่เดี๋ยวลองเอาไว้ในตู้เย็นดีกว่าดูที่ว่าจะไว้ได้ไหมนะฮะ อ๋อเอาไว้ในตู้เย็นได้นะครับ ผมยังไม่แน่ใจนะครับว่า มันเอาไปทำอะไรถ้าเพื่อนๆรู้เพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ครับแล้วตอนนี้ผมก็มีปืนกลจู่โจมแล้วนะครับผมก็ได้เรียนไว้แล้ว ผมคิดว่าเดี๋ยวผมลองไปฟาร์มหาหน้ากากแล้วก็เดี๋ยวจะลองไปวิ่งห้องบัตรดูนะครับ นี่ผมก็คาไปแล้วก็บอกหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับเดี๋ยวไปฟาร์มหาหน้ากากซะก่อน ครับอันนี้ก็เป็นเพื่อนที่มาคอมเมนต์ใน YouTube นะครับผมไม่แน่ใจว่าเขาชื่ออะไรก็ได้คุยกันแค่แป๊บเดียวนะครับเพราะว่าผมก็ติดงานอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะคราฟปืนกลจู่โจมนะครับ เพราะว่าโยนปืนให้เพื่อนไปแล้วหนึ่งกระบอกนะฮะ อันนี้ต้องใช้ อะไร2อันนะฮะ อันนี้เดี๋ยวเก็บขวดน้ำไว้ก่อน อะไรอยู่ตรงนี้ โอเค ครับปืน กลจู่โจมโอเคครับ เดี๋ยวของไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะลองไปฟาร์มหาหน้ากากดูนะครับแล้วก็ถ้าได้หน้ากากเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปวิ่งห้องบัตรดูนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บของก่อน โอเคครับเดี๋ยวไปฟาร์มหาหน้ากากกันพิษนะฮะ ถ้าได้หน้ากากกันพิษเดี๋ยวผมคิดว่าจะไปฟาร์ม ห้องบัตรนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าปลาที่ดักไว้เป็นไงบ้างนะฮะเต็มหรือยัง อวนจับปลานะฮะโอ้ยปลาเพียบเลยนะครับ ผมยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะเดี๋ยวเอาไว้ในนี้ก่อนละกัน ไปเดี๋ยวไปฟาร์ม หาหน้ากาก อันนี้เอาปืนมาถือด้วยนะฮะ ลูกกระสุนพร้อม ขอตัวฟาร์มหาหน้ากากก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้หน้ากากมาแล้วนะครับจากที่ไปฟาร์มมาคือไม่ได้นะฮะขโมยเพื่อนที่นอนอยู่นะฮะเขามีหน้ากากอยู่2อันนะครับผมแอบขโมยจิกมานะฮะ โอเคเดี๋ยวไปวิ่งห้องบัตรกันเลยนะครับตอนนี้ก็เตรียมลูกกระสุนมาพร้อมแล้ว โอเคไม่รู้ว่ามีคนอยู่หรือเปล่านะครับ เหมือนจะมีคนอยู่นะครับด้านบน โอเค เดี๋ยวดูซิว่าเขาขึ้นไปเอาอะไรน่าจะขึ้นไปเอาการ์ดนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะลงมาไหม ตอนนี้เรามีปืนแล้วนะครับ <laughs> แต่ว่ายังปืนนี่ยังเป็นเป้าสะอาดอยู่ยังไม่เคยฆ่าใครเลยนะครับ อยู่ไหนอ่ะน่าจะอยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าของ เขาฟาร์มไปหรือยังนะครับ อ้าวของยังอยู่นะครับ เอ้าเหมือนเขายิงมานะครับเดี๋ยวหลบก่อนนะฮะ อ๋ออยู่นี่นะครับ โอ้ยิงไม่โดนนะฮะ <laughs> ทำไมยิงเบาจัง ทำไมเข้าเบาจัง เอ้ามีข้างหลังด้วยนะฮะ เหมือนว่าจะมี2คนเลยโอ้ยเพียบเลยโอ้เรียบร้อยครับไม่ไหว โอ้โหเหมือนเขาจะใส่ชุดเหล็กด้วยนะครับ ไม่ไหวนะครับยิงไม่เข้าเลย อันนี้ผมก็มีเตียงอยู่ข้างๆด้วยนะครับคือผมมาทำแคมป์ไว้นะครับเผื่อว่าตายนะฮะ โอเค เดี๋ยวไปดูซิว่า <laughs> อะไรของเราตกบ้าง อ๋อปืนเรายังอยู่นะครับ ลูกกระสุนก็ยังอยู่นะฮะ แต่ว่าฟิวไปแล้วนะฮะ โอ้ผมคิดว่าตอนนี้ก็คงไม่รอดแล้วเขาน่าจะเปิดไปแล้วนะครับ ห้องบัตร โอเค เดี๋ยวครับยาก่อน ไปเดี๋ยวไปดูซิว่าเขา จะเปิดฟาร์มไปหมดหรือยังนะครับ เสียดายนะครับ เข้ามา2คนเลยอ่ะ แล้วโอ้โหเรายิงไม่เข้าด้วยนะครับ ปืนเราเบาๆ ตอนนี้เหมือนว่าเขามีมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ เดี๋ยวดูซิว่าเขาไปอยู่ตรงไหนแล้ว ไม่รู้ว่ายังอยู่หรือเปล่านะฮะ ไม่เห็นรอยเท้าแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าไปไหนแล้วนะฮะ อ๋อเขาขี่มอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ ขึ้นรูปมอเตอร์ไซค์แล้ว น่าจะไปแล้วหรือเปล่า ดูซิแอบดูนะฮะ อ๋อไปแล้วครับ คือเขามา2คนยังไงเราก็ไม่ไหวนะครับ เราโหแล้วดูชุดเขายัง ชุดเหล็กเลยนะฮะ ยิงไม่เข้าเลยนะครับ เราเป็นแค่ปืนกลเบาเองอะ โอเค เดี๋ยวไปดูซิว่าเขาฟาร์มไปหมดหรือยังครับ เหลืออะไรไว้ให้เราบ้าง ไม่น่าจะเหลืออะไรไว้นะฮะ โอเค เดี๋ยวขึ้นไปดูซิ เหลือแต่ขยะนะฮะ เอาไว้ผมต้องหาเวลามาซุ่มเปิดบ้างแล้ว โอ้ เรียบร้อยนะครับ เขาเอาของไปหมดแล้ว เสียดายนะครับ โอ้ โอเคครับ ฟิลนะครับ ภารกิจมาห้องบัตรเรา แถมโดนฆ่าด้วยนะครับ โอเคครับ ยังไง part นี้คงจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ EP หน้านะครับ สวัสดีครับผม